มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้จ้า นี่ เมื่อยพี่น้อง หายากยาก กว่าสิได้ส่ำนี้ก็ได้ สวัสดีจ้า มาพ้อกับแอ้วนะจ้ะ มื้อนี้กะวันที่ 14 กุมภาเนาะจ้า มาหาบักหอยขัวคือเก่าจ้ะ มาจ้า มาเบิ่งนำกันนะจ้า ว่าเฮาสิได้หลายบ่มื้อเนี้ย มาจ้า พอละจ้ะ ตัวอ้วนๆ เต็มๆ คือเก่านะจ้า น้องนี่เอาบ่เบิดจักเทื่อจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งกองนี้ ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ ตุปุอยู่จ้ะ เบิ่งจ้ะ เป็นกองอีกแล้ว ของแม่พ่อนะ
บ่หลายเท่าเมื่อวาน
บ่หลายเท่าเมื่อวานนี้ วันนี้เริ่มหายากแล้วจ้ะ
อันนี้
เด้ตัวหนึ่ง อยู่ใต้กอง เก็บ
ตัวอ้วนจริง
ได้เป็นกำมืออีก
เออ แม่นบ่หอยเน่า
อันนี้ก็เน่า อันนี้ก็เน่า ที่ก้มไปก้มมาแล้วมันบ่แม่นเน่าบ่หอย เห็นบ่
กำหนึ่ง
มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้จ้า นี่ เมื่อยพี่น้อง หายากยาก กว่าสิได้ส่ำนี้ก็ได้ นี่จ้ะผลงานของมื้อนี้เนาะจ้ะ ก็ได้อยู่ แต่ก็น่าจะบ่หลายหรอกจ้ะ อยู่ประมาณ 3-4 โลนี่แหละ ก็พี่น้องที่สนใจก็รอก่อนเนาะจ้ะ หาบ่ทันอีหลี ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า รวมกันปะ โอ้ ได้หลายอยู่ แต่ก็บ่หลายเกีย